การจัดประสบการณ์ระดับประถมวัย ชั้นเตรียมอนุบาล ครูประจำวิชา นางสาวนาตยา สิทธาพิทักษ์พงศ์ ว่าที่ร้อยเอกนพรัตน์ พรหมณี ผู้อำนวยการโรงเรียน อาจารย์ละออง พรหมณี ผู้จัดการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลบ้านฟ้าใส สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดสุราษฎร์ธานี บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ในชั่วโมงต่อไปนี้เป็นรายวิชาภาษาไทย การอ่านหน่วยโครงงานมือของฉัน เรื่องการอ่านพยัญชนะไทย กิจกรรมฝึกการอ่านออกเสียงพยัญชนะบอใบไม้ ปอปลา และงองู การฝึกการอ่าน ครูฝึกวิธีการอ่านออกเสียงพยัญชนะได้ถูกต้อง ครูอ่านนำให้นักเรียนอ่านตาม จากนั้นให้นักเรียนอ่านเอง เด็กๆคะ เดี๋ยวเราไปทายคำปริศนาพาเพลินกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ฉันคืออะไร เป็นใบสีเขียว ใบกลมใบเรียว เขียวสดงดงาม อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฉันคืออะไร เป็นใบสีเขียว ใบกลมใบเรียว เขียวสดงดงาม ไหนเด็กๆลองทายคุณครูสิคะ ว่าเป็นพยัญชนะตัวอะไร เก่งมากเลยค่ะ มาดูเฉลยกันเลย พยัญชนะตัวอะไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ พยัญชนะตัวบอใบไม้นั่นเอง เด็กๆคะ ปริศนาข้อที่สองค่ะ ไปดูกันเลย ฉันคืออะไร ใช้ครีบใช้หาง เคลื่อนไหวนำทาง อยู่ในน้ำเอ่ย อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฉันคืออะไร ใช้ครีบใช้หาง เคลื่อนไหวนำทาง อยู่ในน้ำเอ่ย ไหนลองทายดูสิคะว่าเป็นพยัญชนะตัวอะไร เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลย พยัญชนะตัวปอปลานั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ปริศนาข้อที่สามไปดูกันเลยค่ะ ฉันเป็นตัวอะไร ไม่มีขา เลื้อยไปมาได้ มีพิษเหลือหลาย อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฉันเป็นตัวอะไร ไม่มีขา เลื้อยไปมาได้ มีพิษเหลือหลาย เด็กๆลองทายดูสิคะว่าเป็นพยัญชนะตัวอะไร เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลย พยัญชนะงองูนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนพยัญชนะทั้งสามตัวเลยนะคะ เด็กคะ หยิบหนังสือการอ่านคำภาษาไทยสถาบันวิจัยขึ้นมาเลยค่ะ ตามตัวอย่างของคุณครูเลยนะคะ เมื่อเด็กๆหยิบขึ้นมาแล้ว เปิดไปที่หน้า สิบเก้า เลยค่ะ ในหน้าที่ สิบเก้า ก็จะมีพยัญชนะทั้งหมด สาม ตัวนั่นเอง ตัวที่หนึ่ง บอใบไม้ ตัวที่สอง ปอปลา ตัวที่สาม งองู เมื่อเด็กๆเปิดไปที่หน้า สิบเก้า แล้วใช่ไหมคะ พยัญชนะตัวที่หนึ่งกันเลย บอใบไม้ เดี๋ยวเด็กๆไปอ่านออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ เด็กๆคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้เด็กฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ บอใบไม้ทับถม จากนั้นให้เด็กๆอ่านตามคุณครูสามรอบนะคะ บอใบไม้ทับถม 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 ต่อไปพยัญชนะตัวที่สองค่ะ ปอปลา เดี๋ยวเราไปอ่านออกเสียงกันเลยนะคะ เด็กๆคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ ปอปลาตากลม จากนั้นให้เด็กๆอ่านตามคุณครูสามรอบนะคะ ปอปลาตากลม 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 ต่อไปพยัญชนะตัวสุดท้ายนะคะ งองู เดี๋ยวเด็กๆไปอ่านออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ เด็กคะ เดี๋ยวคุณครูอ่านให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ งองูใจกล้า จากนั้นให้เด็กๆอ่านตามคุณครูสามรอบนะคะ งองูใจกล้า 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 เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนการอ่านพยัญชนะทั้งสามตัวเลยนะคะ เด็กๆคะ เมื่อเราอ่านพยัญชนะทั้งสามตัวเสร็จแล้วใช่ไหมคะ คุณครูก็มีคำถามหลังสอนมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยว่าเป็นคำถามอะไร พยัญชนะที่ได้อ่านไปแล้ว มีพยัญชนะกี่ตัว ได้แก่ตัวอะไรบ้างคะ พยัญชนะที่ได้อ่านไปแล้ว มีพยัญชนะกี่ตัว ได้แก่ตัวอะไรบ้างคะ ไหนลองตอบดูสิคะว่ามีกี่ตัว แล้วมีตัวอะไรบ้าง เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลย ตัวที่หนึ่ง บอใบไม้ทับถม ต่อไปตัวที่สอง ปอปลาตากลม ต่อไปตัวที่สาม งองูใจกล้า เห็นไหมคะเด็กๆ มีทั้งหมดสามพยัญชนะ ได้แก่ บอใบไม้ ปอปลา และงองู เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ สิ่งที่ต้องรู้ ต้องทำ จำให้ได้ เด็กสามารถอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยได้แก่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม และงองูใจกล้าได้ถูกต้องค่ะ ให้ผู้ปกครองอัดคลิปวิดีโอส่งให้ครูประจำวิชา เพื่อประเมินพัฒนาการของเด็ก เพื่อเลื่อนชั้นในโอกาสต่อไป ให้ผู้ปกครองอ่านข้อความแสดงความคิดเห็นให้น้องฟังด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย